ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียน ทุกคนนะครับ ทางโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ไว้ใจบุตรหลานของท่านให้มาเรียนที่โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะครับท่านผู้ปกครองครับในการจัดการเรียนการสอนปีนี้นะครับ เปิดเทอมนี้นะครับแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดของ เชื้อโรคไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับหรือโควิด -19 ที่เรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดตรังและก็อำเภอย่านตาขาวนะครับเราก็พบว่า มีคนที่ติดเชื้อ นะครับจำนวนหนึ่งนะครับทำให้การจัดการเรียนการสอนนี้ ก็ ไม่สามารถที่จะนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับโรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนสอนในรูปแบบของออนไลน์ นะครับโดยผ่านทางแอป Google Classroom Google Meet หรือ Line หรือ Message ทาง Facebook ต่างๆนะครับแล้วแต่ คุณครูจะตกลงกับนักเรียน นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้นะครับโรงเรียนได้จัดมาตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับสำหรับนักเรียนเก่าของเราก็คือนักเรียนม.2 ม.3 ม.5 ม.6 นะครับส่วนนักเรียนชั้นม.1 ม.4 นะครับซึ่งเพิ่งมอบตัวเสร็จไปนั้นนะครับเราก็จะเริ่มให้นักเรียนเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับท่านผู้ปกครองครับโรงเรียนก็ตระหนักว่า จะต้องประสบปัญหาต่างๆนะครับจะให้นักเรียนเรียนอย่างมีประสิทธิภาพเหมือนมาเรียนที่โรงเรียน เหมือนกับมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ นักเรียนมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะครับโรงเรียนตระหนักในเรื่องดังกล่าวนะครับโรงเรียนก็พยายามรวบรวมสอบถามปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับแล้วนำมาประมวลเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับนักเรียน นะครับ ซึ่ง ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนพบว่า มีนักเรียนเข้าเรียนนะครับประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันนั้นไม่ได้เข้าเรียน นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ โรงเรียนต้องแก้ปัญหานะครับแต่การแก้ปัญหานี้ต้องอาศัยท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนด้วยนะครับ วันนี้มาก็คือเพื่อต้องการสร้างความตระหนัก ให้กับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับว่า วันนี้นะครับโรงเรียน ถึงนักเรียนไม่มาเรียนแต่ถือว่าโรงเรียนเปิดเรียนแล้วครับ เน้นย้ำนะครับนักเรียนเปิดเรียนแล้วครับนักเรียนต้องเรียนหนังสือนะครับ นักเรียนต้องเรียนหนังสือทีนี้การเรียนหนังสือเมื่อไม่มาโรงเรียนเรียนที่บ้าน นะครับ นักเรียนจะต้อง มีความรับผิดชอบ แต่นั่นนะครับท่านผู้ปกครองครับนะครับนักเรียนของเรา นะครับความรับผิดชอบถ้าอยู่บ้านไม่มีใครควบคุมนะครับความขี้เกียจหรืออะไรก็แล้วแต่ปัจจัยหลายอย่างนะครับต้องอาศัยความร่วมมือของท่านผู้ปกครองนะครับในการช่วย ควบคุมดูแลนะครับตักเตือน ให้นักเรียนเข้าเรียนด้วยนะครับการเข้าเรียนลักษณะการเรียนของนักเรียนนะครับท่านผู้ปกครองครับ โรงเรียนในตอนนี้โรงเรียนได้แจกตารางเรียนนะครับ หรือว่าตารางสอนนะครับให้นักเรียนทุกคน รับทราบแล้วนะครับทุกคนมีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็สอนวิธีการเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียนแล้วด้วยนะครับทีนี้นักเรียนก็ต้องเข้าเรียนตามเวลานะครับเข้าเรียนตามเวลา แต่ นะครับ นักเรียนต้องเรียนตามเวลาทั้งวันไหม นะครับท่านผู้ปกครองว่าจะให้นักเรียน นั่งดูโทรศัพท์ทั้งวันโทรศัพท์มันจะพังไหมมันร้อนไหม 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับท่านผู้ปกครองครับวิธีการจัดการเรียนการสอนของครูนะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องนั่ง สนทนาโต้ตอบ กับคุณครูในโทรศัพท์มือถือทั้งวันนะครับนักเรียนคุณครูแต่ท่านจะมีวิธีการในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะอัดคลิปวิดีโอนักเรียนอยากไปศึกษาตอนไหนก็ได้ หรือพบปะเช็คชื่อกับคุณครูเสร็จแล้ว แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วท้ายชั่วโมงพบกับคุณครูก็ได้ นะครับหรือพบปะคุณครูเสร็จแล้วบอกว่าคุณครูครับ ผมส่งงานตอนค่ำได้ไหมตอนนี้ผมทำงานก่อนได้ทำงานอื่นก่อนได้ไหมก็ได้ นะครับตรงนี้ชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองเข้าใจนะครับก็เพียงแต่ขอช่วยท่านผู้ปกครองนะครับช่วยกวดขันให้นักเรียนนะครับได้ เรียนนะครับได้รับงานจากคุณครูประจำวิชาในแต่ละวันนะครับให้ครบถ้วนด้วย นะครับสำหรับนักเรียนครับ นะก็ปัญหาต่างๆที่คุณครูได้สำรวจพวกเรามานะครับโรงเรียนก็ได้ประมวลแล้วนะครับอย่างเช่นปัญหาหนึ่ง นะนักเรียนบอกว่า อินเทอร์เน็ตไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าเน็ตไม่เสถียร เวลาฝนตกหรือฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับเราเรียนไม่ได้ นะครับปัญหานักเรียนบางคนต้องช่วยเหลือครอบครัวในการทำงานไม่มีเวลาเรียนนะครับ หรือว่าไม่มีเงินค่าเน็ตนะครับนั่นคือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าบางคนว่า เรียนได้3 ชั่วโมงเครื่องร้อนนะเครื่องจะระเบิดแล้วนะครับจะทำยังไงนะครับโรงเรียนรับทราบปัญหาอย่างนี้ดีเหล่านี้ดีครับนักเรียนครับโรงเรียนก็ พยายามนะครับได้ประชุม หัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้าระดับนะเมื่อเช้ามาเราได้ประชุมกันแล้วว่านั้นเราปรับนะครับปรับว่านักเรียน ในแต่ละวันนะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องนั่งมีตนะกับคุณครูตลอดทั้งวัน นะครับเพียงแต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนถ้าสามารถพบปะคุณครูได้ นะครับนักเรียนจะมีโอกาสมากกว่านักเรียนคนอื่นเพราะนักเรียนสามารถสอบถามข้อสงสัยอะไรต่างกับคุณครูได้นะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่มีภาระนะครับหรือต้องช่วยงานพ่อแม่ หรือว่ามีปัญหาเรื่อง เน็ตไม่เสถียรในการที่จะนั่งเข้าในการเรียนด้วย Google Meet ก็ไม่มีปัญหาครับนักเรียนครับขอเพียงแต่นักเรียนจะต้องติดต่อประสานงานกับครูประจำวิชา หรือครูที่ปรึกษาให้ชัดเจนว่า ในวันนั้นที่นักเรียนเรียนวิชานั้นนักเรียนต้องแจ้งครูประจำวิชาว่าผมช่วงเวลานั้นผมไม่ได้เรียนครับผมต้องช่วยงาน พ่อแม่อยู่หรือช่วงเวลานั้น ฝนตกผมเรียนไม่ได้ที่บ้าน นะครับขอให้แจ้งแล้วก็แจ้งกับครูประจำวิชาว่าผมไม่ได้เรียนวิชาผมไม่ได้เรียนตอนนี้ผมขออนุญาตไปเรียนตอน 2 ทุ่มได้ไหมหรือตอน 5 โมงเย็นได้ไหม ได้ครับนักเรียนครับได้นะครับเพียงแต่นักเรียนต้องแจ้ง ให้ครูประจำวิชาได้รับทราบว่าเราไม่เรียนตอนนั้นแต่เราไปเรียนตอนไหนเพราะเรามีความจำเป็นในการช่วยเหลืองานผู้ปกครองอยู่ นะครับแต่นักเรียนครับขอให้นักเรียนทราบว่า นักเรียนไม่เรียนเลยได้ไหม เน้นย้ำนะครับ นะไม่ได้ครับนักเรียนครับนักเรียนไม่เข้าเรียนเลยไม่ได้ นะครับนักเรียนต้องเข้าเรียน นักเรียนต้องเรียน นะก้าวไปเรียนรู้นักเรียนต้องทำงานทำใบงานที่คุณครูสั่ง นะครับเพราะเป็นการวัดผลประเมินผลการเรียนของนักเรียน การเรียนทุกวิชาต้องมีการวัดผลประเมินผล นักเรียนจึงจะผ่านนะครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าเรียนนะครับคุณครูประจำวิชาก็ไม่สามารถวัดผลประเมินผลกับนักเรียนได้ ถ้า นักเรียนไม่สามารถวัดผลประเมินผลนักเรียนได้ นักเรียน จบไหมครับ นะครับนักเรียนจบไหม นักเรียนก็คงรู้ตัวนะครับว่านักเรียนไม่จบนักเรียนอยากซ้ำชั้นไหม นักเรียนบอกว่าก็คงบอกว่าไม่อยากซ้ำชั้นถ้าไม่อยากซ้ำชั้น นักเรียนต้องเข้าเรียนครับ นักเรียนต้องเข้าเรียนครับตอนนี้ คุณครูเขาก็พยายามสร้างบทเรียนเพื่อเราได้เรียนไม่อยากให้เราซ้ำชั้นอยู่อีกปีหนึ่งอยากให้เราได้เรียนไปตาม ลื่นไหล นะครับแต่นักเรียนต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับต้องเข้าเรียนนะครับนักเรียนครับเน้นย้ำเพราะที่ผ่านมานะครับที่บอกแล้วว่า30 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าเรียนเนี่ย นะครับ นักเรียนมีปัญหาแน่นอนนะครับ นักเรียนมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเตือนตัวเองนะครับเวลานี้นะครับนักเรียนต้องคุมตัวเองให้ได้ นะครับก่อนคนอื่นที่จะช่วยเหลือเรานะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับนักเรียนครับพยายาม ที่จะเตือนสติควบคุมตัวเองให้ได้ว่าเราต้องเรียน นะครับเราต้องเรียนเตือนเสมอนะครับ ถ้านักเรียนมีปัญหาบอกว่าผมไม่มีโทรศัพท์ครับโทรศัพท์เสีย หรือว่าผมไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ได้ไหม นะครับนักเรียนครับปัญหาตรงนี้นักเรียนแจ้งครูที่ปรึกษาเลย นะครับว่าผมมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ นะครับเดี๋ยวครูที่ปรึกษาหรือทางโรงเรียนจะช่วยแก้ปัญหาให้แต่ก็คงจะไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้กับนักเรียนนะครับนะก็อาจจะว่าถ้าเธอไม่มีโทรศัพท์หรือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โรงเรียนอาจจะจัดวิธีการนะครับอาจจะให้เธอมาโรงเรียน แต่ไม่ใช่มากันทั้งหมดนะครับให้มาเฉพาะคนที่มีปัญหาจริงๆนะครับ มาใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเรียน หรือมาใช้อินเทอร์เน็ตที่โรงเรียน นะครับนั่นคือเราจะแก้ปัญหาเป็นเฉพาะรายสำหรับบุคคลที่ มีความจำเป็นจริงๆนะครับ เราจะดูแลช่วยเหลือนะครับซึ่งโรงเรียนพยายามนะครับจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับตรงนี้ก็แจ้งนักเรียนและผู้ปกครองรับทราบนะครับถ้าท่านผู้ปกครองมีปัญหาต่างๆนะครับช่วยประสานกับครูที่ปรึกษานะครับได้เลยนะครับและตอนนี้นะครับท่านผู้ปกครองครับ นักเรียนจะมีกลุ่มไลน์ กับครูที่ปรึกษา นะครับตอนนี้โรงเรียนให้ครูที่ปรึกษานะครับสร้างกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองด้วยในแต่ละห้องเรียนนะครับแต่ผู้ปกครองอย่าลืมนะครับก้าวร่วมกลุ่มไลน์กับคุณครูที่ปรึกษา ของห้องเรียนของลูกของท่านด้วยนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารแจ้งปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือครูที่ปรึกษาได้แจ้งให้ท่านได้ช่วยกวดขันบุตรหลานของท่านในการเข้าเรียนนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับทุกคนนะครับจะต้องช่วยกันนะซึ่งกันและกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับนะที่เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับเพื่อผลประโยชน์ของพวกเราทุกคนนะครับท่านผู้ปกครองคนไหนมีปัญหาหรือนักเรียนคนไหนมีปัญหาอย่าลืมนะครับ แจ้งคุณครูที่ปรึกษา นะครับเน็ตไม่มีโทรศัพท์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแจ้งรับทราบและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนต้องเข้าเรียนทุกวัน ถ้าไม่สามารถเข้าเรียนใน ช่วงวันเวลาในตารางสอนได้หรือไม่สามารถเรียนได้ทั้งวัน ก็ได้แต่ต้องแจ้งให้ครูประจำวิชารับทราบว่าผมจะเข้าไปเรียนช่วงนั้นช่วงนั้นแทนและผมจะส่งงานวันนั้นวันนั้นแทนนักเรียนจะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองทุกครั้งทุกวันนะครับทุกวันนักเรียนจะต้องรับรู้ว่าในแต่ละวันเขาเรียนวิชาอะไรบ้างมีงานอะไรบ้างและแจ้งให้ครูประจำวิชาครับทราบด้วยว่าผมรับทราบแล้วครับเรื่องในวันนี้เรียนเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเรียนตอนไหนและผมส่งงานวันไหนนะครับถ้านักเรียนไม่ส่งงานนักเรียนไม่เข้าเรียนนักเรียนครับ ครูประจำวิชาไม่สามารถตัดสินผลการเรียนให้กับนักเรียนได้ นักเรียนจะมีปัญหากับตัวของนักเรียนเอง นักเรียนครับโรงเรียนเปิดเรียนแล้ว ถึงไม่มาโรงเรียนแต่เราต้องเรียน เราไม่เรียนไม่ได้นะครับ นะก็อยากจะฝากท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนได้ตระหนักตรงนี้ครับช่วยกันครับตรงนี้โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะครับตระหนักถึงความจำเป็น และเข้าใจปัญหาของนักเรียนและก็ผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับปัญหาทุกปัญหามีไว้แก้ครับนักเรียนครับท่านผู้ปกครองครับเราช่วยกันแก้ปัญหาโรงเรียนนี้โรงเรียนของเรานะครับ เราจะฝ่าฟันในการ ปัญหาของการแพร่ระบาดครั้งนี้ไปด้วยกัน นะครับและเรา จะดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่สุดนะครับแต่ขอให้ท่านแจ้งปัญหาให้กับนักเรียนนะครับตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วครับเตือนตัวเองนะครับ เตือนตัวเองว่านักเรียนต้องเรียนหนังสือแล้วนะครับ แต่ไม่มาโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับ ก็คงจะคุยกับท่านผู้ปกครองนักเรียนไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ